อ่ะไปเล่กันที่ภูเก็ตกันบ้างครับท่าอากาศยานภูเก็ตเร่งแผนพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่2ในปีงบประมาณ 2567 เพื่อรองรับปริมาณการจราจรทางอากาศ 20 เที่ยวบินต่อชั่วโมงเลยเป็น 25 เที่ยวบินต่อชั่วโมงโอ้โหคาดว่ารับผู้โดยสารไม่น้อยกว่า
ค่ะ
18 ล้านคนต่อปีในปี 2570 ครับ โดยนายมุนชัยตะโนดกับผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับเปิดเผยว่าในปีงบประมาณ 2567 ท่าอากาศยานภูเก็ตได้เร่งดำเนินการให้เป็นไปตามแผนพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่ 2 ปี 2566 ถึง 2570 ซึ่งสามารถรองรับปริมาณจราจรทางอากาศเพิ่มขึ้นจาก 20 เที่ยวบินต่อชั่วโมงเป็น 25 เที่ยวบินต่อชั่วโมงและสามารถรองรับผู้โดยสารได้ไม่น้อยกว่า 18 ล้านคนต่อปีโดยใช้ประมาณในการก่อสร้างนะครับราว 6,000 ล้านบาทโดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านี่น้องยอม
ค่ะ
ใช้เอาปีหน้าเดือนหน้าของปีหน้านะเดือนพฤศจิกายนของปีหน้าใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง
ค่ะ
3 ปีซึ่งแผนคาดการณ์ว่าจะเสร็จในปี 2570 ครับ
โดยในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมาค่ะมีจำนวนเที่ยวบินท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในเดือนกันยายน 65 จนถึงกันยายน 66 ที่ผ่านมามีเที่ยวบินทั้งเข้าออกภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศรวมทั้งแมทค่ะ 86,741 เที่ยวบินและก็ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นค่ะจำนวน 13,606,638 คนสำหรับในช่วงฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็มีการคาดการณ์จำนวนเที่ยวบินและก็ผู้โดยสารระหว่างเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคม 66 นี้ว่าจะมีเที่ยวบินจำนวนรวมว่า 26,000 เที่ยวบินค่ะแล้วก็ผู้โดยสารจำนวน 4,100,000 คนกันเลยนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงของท่านผอ.ท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยเรารับผู้โดยสารถึง 18 ล้านคนนะครับทั้งนั้นในช่วงการปรับปรุงเนี่ยที่จะ อยู่ในระยะต่อไปเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มศักยภาพให้ได้ไม่น้อยกว่า 18 ล้านคนนะครับโดยกำหนดการเนี่ยเราจะมีการ จ้างที่ปรึกษาออกแบบนะครับเพื่อออกแบบการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับช่วงเวลาการออกแบบก็อยู่ในปี 67 นะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะดำเนินการก่อสร้างนะครับคาดว่าจะใช้งบประมาณประมาณ 6,000 ล้านนะครับซึ่งเราจะรับผู้โดยสารได้ถึง 18 ล้านคนต่อ